สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงเวทีทรรศน์วันนี้นะครับอยู่กับผมประสิทธิ์ชัยคำบางครับวันนี้เรามีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการระบายข้าวนะแล้วก็กรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าวนะครับซึ่งเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะการตั้งคำถามสิบข้อนะฮะจากสสอดีตสสนะฮะพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ครับเราจะมีผู้ที่จะมาตอบในเรื่องนี้แล้วก็มาชี้แจงเรื่องนี้นะครับซึ่งแขกรับเชิญท่านนี้ครับก็เป็นผู้ที่ติดตามเรื่องของข้าวแล้วก็ท่านก็ดูเรื่องของข้าวมาตลอดนะฮะก็อยู่กับผมแล้วครับตอนนี้ท่านอดีตสสนะฮะไพโรจน์ อิสระเสรีพงษ์ครับอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยนะครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านครับตอนนี้ค่อนข้างเป็นกระแสนะฮะเรื่องของการระบายข้าว
ฮะกระแสแล้วก็โดยเฉพาะที่กระแสรุนแรงมากไปถึงพี่น้องชาวไร่ชาวนาตอนนี้นะฮะข้าวเนี่ยมันลงอย่างแสนสาหัส
ครับ อืม
นะครับไม่ทราบด้วยอะไรนะฮะ ราคาเนี่ยเดือนที่แล้วนะ เดือนที่แล้วเนี่ยชาวนาก็ยังไปขายได้เก้าพันนะข้าวแห้งนะ
ครับ อืม
เก้าพัน ก็ข้าวข้าวเกี่ยวสดก็เหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะ
ครับ
แต่เมื่อเช้านี้ผมเช็คดูนะ ราคาข้าว แห้งจากโรงสีซื้อหน้าโรงเนี่ยเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ข้าวที่ชาวนาเกี่ยวสดมันมีความชื้น
ครับ
ตัดความชื้นแล้วก็จะเหมากันอยู่ที่ประมาณเกวียนละ หกพัน บาท ขาดทุนฮะบอกเลยขาดทุนไม่รวมทั้งไอ้ที่กำลังน้ำท่วมเนี่ยนะลงทุนไปแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่า รัฐบาลจะเยียวยาจะช่วยเหลืออย่างไรถ้ามีรัฐบาลที่
ครับ
ระบบประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ต้องดูแลนะฮะไอ้ส่วนต่างๆเหล่านี้นะการเยียวยาช่วยเหลือโดยทันท่วงที ไม่ใช่ว่าท่วมปีนี้ไปจ่ายเอาหกหนึ่งหกสองนั้นไม่ใช่
ครับ
เกาไม่ถูกที่คันวันนี้ชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
จะเงินงบประมาณ อาจจะชะลอซื้อเรือดำน้ำไว้ก่อนก็ได้นะมาจัดการช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาพอมีตังค์เข้าไปซื้อใหม่นะวันนี้มันแย่จริงๆนะทุกอย่างแย่ไปหมดเลย
ครับ
วันนี้สถานการณ์ที่ระบายข้าวกันเนี่ยนะก็มี ความเดือดร้อนนะของผู้ที่เป็นเจ้าของโกดังนะที่รู้กันอยู่นะที่เป็นข่าวอยู่คือที่แถวแถวอ่างทองเนี่ยนะ
อ่า ครับ
เด็กผู้หญิงอายุเพิ่งจะยี่สิบแปดปีนะฮะมีโอกาสที่บริหาร กิจการของคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นเจ้าของโกดัง แถวแถวอ่างทองเขามีหน้าที่รับฝากเก็บ
อืม
แล้วเจ้าของโกดังนี่เองเนี่ยเขาก็จะเป็นคู่สัญญากับรัฐบาลสมัยคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
หมายถึงว่าถ้าคุณเก็บข้าวเนี่ยนะฮะถ้ามันมันไม่ดีอาจจะเป็นความบกพร่องของโกดังเนี่ย เป็นคู่สัญญาต้องชดใช้หลวงนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้การที่จะมาโจมตีให้ร้ายนะครับว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ปล่อยปละละเลยต่างๆเนี่ยว่าจะเกิดเสียหายมันเป็นคู่สัญญาหมด surveyor นะคุณตรวจสอบข้าวไม่ดีเข้ามาในโกดังในคลังหลวงนะคุณก็โดน
ครับ อืม
โดนทั้งทั้งแพ่งทั้งอาญานะฮะหรือโรงสีรู้กันนะโรงสีเอาข้าวไม่ดีมามาใส่โกดังเนี่ยมันมีบาร์โค้ดไง
ครับ
มีบาร์โค้ดมาคุณต้องชดใช้ทั้งแพ่งทั้งอาญาเหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่รัดกุมเรื่องโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยบอกท่านผู้ชมนะครับว่าไม่มีรัฐบาลชุดไหนในเรื่องโครงการรับจำนำนะจำนำในตั้งพลเอกเปรม
อืม ครับ
ทำมาเลยตาชวนหลีกภัยใครๆมาเรื่อยคุณอภิสิทธิ์ก็ทำตอนนั้นแล้วมาเปลี่ยนทีหลัง ของเราเนี่ย รัดกุมแล้วก็ละเอียดถี่ถ้วนที่สุด
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าของโกดังที่เขามีส่วนได้เสียถ้าเกิดไปตีเป็นข้าวเสื่อมไปอาหารสัตว์เนี่ย
ครับ
ทั้งที่ข้าวเขายังดีอยู่เนี่ยเขาต้องชดใช้หลวง
อืม
เขาก็ทนไม่ได้เขาก็ต้องออกมาเรียกร้องมันธรรมดาแล้วครับเขาไม่มีสีอยู่แล้วโรงสีนี่เขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้เสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรเขาไม่เกี่ยวเขาหากิน
ครับ
วันนี้คนที่เขา ทำอาชีพสุจริตเนี่ยแล้วก็มีอำนาจรัฐนะที่ว่าไปใช้มาตราสี่สิบสี่ปกป้องเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ที่จะเล่นงานคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมีมสี่สิบสี่ นิรโทษให้
ครับ
ให้เอาเลยปูยี่ปูยำไปเลยแล้วเดี๋ยวมสี่จะช่วยยกโทษให้
อืม
มันก็เหมือนกับ กินดีหมีมามันก็ว่าสู้แหลกลานเลยเพราะว่าไม่เป็นไรเนี่ย
อืม
เนี่ย พลเอกประยุทธ์พูดแล้วว่าใครที่ทำโครงการเนี่ยรับรองว่าจะปลอดภัยจะไม่มีใครมาฟ้องในภายหลัง
ครับ
นี่แหละครับเป็นสาเหตุให้ ข้าวดีเนี่ยแล้วมาตีเป็นข้าวเสื่อม ข้าวที่คนกินได้ไปให้เป็นอาหารสัตว์นะ แล้วรวมทั้งไอ้ความไม่ชอบมาพากลต่างๆซึ่งผู้ที่ประมูลได้นะอาหารสัตว์แถวจังหวัดราชบุรีเนี่ย ประมูลไป แล้วก็สสโจ้ยุทธพงษ์จรัสเสถียรเนี่ยเข้าไปดูแลไปดูที่ว่าเอ๊ะมันผลิตอาหารได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
ครับ
จับกำลังผลิตเขาเนี่ยกับไอที่จำนวนที่ได้ประมูลไปเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมเขาจะใช้วัตถุดิบข้าวเนี่ยไปอีกสิบปี
อืม
มันแปลกไหมล่ะฮะว่าประมูลทีเดียวคุณใช้สิบปีแล้วเงินคุณต้องมาจ่ายสดตอนนี้ไอ้ค่าดอกเบี้ยเท่าไหร่นะแต่ว่าที่รู้ๆกันอยู่นะวงการเขารู้กันอยู่ว่าไอ้โรงอาหารสัตว์โรงเนี่ยคงไม่ได้ใช้เองที่เขาตั้งข้อสังเกตนะ
ครับ อืม
ว่าเอ๊ะมันจะไปเอาไปทำไมเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็ผมก็มีพายกระซิบมาไม่ได้พายที่พักพวกกัน
ครับ
ก็ผมก็อาชีพโรงสีเก่าก็พบกับเพื่อนโรงสีด้วยกัน เขาก็ไปได้ ข้าวส่วนนี้มา แน่นอนนะครับถ้าโรงสีเขาซื้อต่อกันไปเนี่ยนะเขาเป็นพายกระซิบมาเนี่ยเขาคงไม่เอาไปทำอาหารสัตว์หรอกเพราะเขาไม่ได้ไปโรงงานอาหารสัตว์เขาก็ไปเล่นแร่แปรธาตุเอามาใส่ถุงขายมาเป็นประโยชน์ก็เป็นช่องทางหากินเขา
อืม ครับ
แต่จะให้คนเหล่านี้ออกมาปรากฏทางสื่อเนี่ยนะเขาคงไม่หรอกครับเพราะว่าเขาก็มีกำไร เขาก็บอกผมว่าเฮ้ย ภาษาพ่อขุนรามเฮ้ยมึงไปหาที่อื่นนะวะไอ้หากูจะทำมาหากินเขาว่า
อืม
ไอ้อย่างนี้มันมีกำไรใครจะไม่เอาล่ะเขาว่าอย่างนั้นเออก็ว่ากันไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้การที่เราจะไปตั้งราคาเป็นไอ้ข้าวเสื่อมสภาพเนี่ยมันเป็นการชี้นำนะครับให้คนที่เขา มาสวาปามกับไอ้ทรัพย์สมบัติของแผ่นดินของชาติเรื่องข้าวในสต็อกเนี่ย จึงไม่เป็นธรรมสำหรับประชาชนผู้เสียภาษี ข้าวในสต็อกของรัฐตรงนี้นะครับจะกี่ล้านตันก็ตามนะ คุณอะไรดวงพรรอดพยาที่ว่าเป็นอธิบดีถ้าดูรายการผมนี่นะผมจะสอนคุณนะว่าถ้าคุณจะเอาไประบายอย่างเงี้ย
ครับ
คุณไม่ต้องไปพูดหรอกครับว่าไอ้ข้าวอะไรจะไปอาหารสัตว์อะไร
อืม
คุณเปิดเลยว่าโกดังนี้นะครับอ่างทองเนี่ย จะมีการประมูลข้าวนะเชิญทุกคนเข้ามาคุณไม่ต้องไปล็อกสเปคว่าจะต้องไปอาหารสัตว์แล้วคุณตามไปดูไหมเขาไปทำไหมไอ้กระสอบเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ดังนั้นคุณต้องเปิดเลยฮะให้ใครเข้ามาแข่งขันราคาแน่นอนที่สุดนะครับว่าไอ้การแข่งขันถ้าเกิดมันเปิดกว้างให้โอกาส ทุกๆฝ่ายให้เท่าเทียมกันเนี่ย เขาก็จะให้ราคาดีเอง
ครับ
คุณไม่ต้องไปพูดหรอกเราก็จะต้องไปทำอาหารสัตว์หรือเมื่อปีก่อนนู้นปีกายบอกว่าไปทำเชื้อเพลิงผมก็ไม่เชื่ออยู่นั่นน่ะ มีซื้อข้าวไอ้ประมูลไปโลละสี่บาทนะแล้วไปเผาไฟไปทำเชื้อเพลิงเขาไม่ซื้อแกบเหรอแกบโลละบาทอ่ะ
อืม
มันถูกกว่าเขาขนย้ายก็ง่ายกว่าเขาจะไปซื้อข้าว
ครับ
ไปไปเผาไฟทำไม เป็นเรื่องที่เห็นแล้วว่ามันมันส่อส่อไปทางทุจริตแล้วก็มีสตังทอนมันส่อไปตรงนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็พอสื่อออกมาแทนที่จะ รีบตรวจสอบซะก็นิ่งเฉยทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นมีนะว่า หัวหน้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาตรวจสอบ
อืม
ไอ้ไอ้เรื่องที่สื่อเขาเอาขึ้นมาไม่ว่าจะเรื่องไอ้ข้าวไปทำเอทานอลข้าวเอาไปทำเชื้อเพลิงแล้วล่าสุดไปข้าวไปทำอาหารสัตว์เนี่ยนะครับท่านสบายใจหรือท่านทำอย่างนี้นะฮะ รู้ไหมว่าไอ้ปลสคราวที่แล้วเนี่ยมันชิบหายมันเจ๊งแล้วเนี่ยนาดแปดแสนล้านมันมายังไง
อืม
ก็เพราะเอาไอ้สินทรัพย์ดีเนี่ยไปปนกับสินทรัพย์ไม่ดีแล้วก็ไปขายไปเหมารวมเนี่ยนะ ตีเป็นสินทรัพย์ไม่ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็ไอ้บริษัทเลแมนบราเดอร์นะครับที่เป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลในขณะนั้นไปหาบริษัทมันเองแล้วมาประมูลที่เราเจ๊งไม่ไม่มีท่าไปกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ แล้วใครมาใช้หนี้ก็ท่านนายกทักษิณมาใช้หนี้ให้
อืม
รู้ไหมนี่จะเป็นรอบสองเพราะว่าอะไรไอ้ข้าวดีข้าวไม่ดีเนี่ยคุณจะไปชี้นำเขาเลยนะครับคุณต้องแยกแยะ ไอ้กองไหนมันดีไม่ดีนะคุณอย่ามาพูดเลยว่าเยอะแยะมันแยกไม่ไหวไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติของชาติเนี่ยต้องไหวครับเพราะว่าต้องรักษาผลประโยชน์สูงสุดคุณจะไปว่าโอ๊ยต้องสิบแปดล้านตันฉันตรวจไม่ไหวหรอกตรวจมาต้องปีกว่าแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าคุณจะตรวจไปอีกสิบปีคุณก็ต้องทำเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้ถึงที่สุด
อืม
ไม่มีกรอบเวลานะครับคุณจะไปยืดยาวยังไงคุณก็จะต้องดำเนินการให้มันได้ประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศชาตินะครับวันนี้เนี่ยที่ผมเปรียบเทียบกับคดีปลสเพราะอะไร อย่างโกดังแถวอ่างทองที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วโกดังนครสวรรค์แล้วก็ที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ที่แถวแถวอุบลราชธานีที่ท่านสมพิษเชื้อคงออกมาโวยวายเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นทำนองเดียวกันว่าไอ้ข้าวดีแล้วคุณไปตีเป็นเสื่อมสภาพนะเขาให้ราคาแพงๆคุณไม่ขาย กลับไปล็อกสเปคว่าจะต้องไปทำอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
นะซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำกัด คนที่จะมาแข่งขันราคาถือว่าให้ประโยชน์ <laughs> ให้ประโยชน์กับไอ้คนที่มีไลเซนส์ที่จะมาเข้า ที โอ อาร์ ของคุณเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องเนี่ยคุณจะต้องเปิดกว้างนะครับว่าใครก็ตามนะเนี่ยฉันจะขายโกดังกอโกดังขอเนี่ย ประชาชนเอกชนเขามีตาครับเขาไม่ได้ตาบอดเขาหากินเขาต้องหากำไรเข้ากระเป๋าเขาคุณว่าเราเป็นห่วงเขาจะขาดทุนแล้วครับเขามาดูตูสภาพเอาเอากองนี้แต่ภาษาที่เขาเรียกกันเขาเรียกเป็นตรง
ครับ
ตรงนี่คือเป็นกอง
อืม
<laughs> ตรงนี้ตรงนู้นนะฮะเนี่ยทำลงสีจะเข้าใจนะครับเขาจะรู้เลยว่าไอ้โกดังนี้ไอ้ที่ไอ้ไอ้หมอวรงค์เอามาพูดนะว่าไอ้ข้าว ไม่ดีมันอยู่กงกลางไอ้ข้างนอกข้าวดีมาหลอกอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ สองปีมานี่นะตั้งแต่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าที่ว่าตรวจสอบตอนนี้ปิดการตรวจสอบแล้วสองปีเนี่ยคุณหาเจออย่างไอ้ที่ว่าเอาไอ้ไม่ดีอยู่กงกลางและไอ้ดีล้อมรอบนะครับมันเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมเป็นไปได้ยังไงโรงสีเนี่ยเขาเอาข้าวไปส่งคลังหลวง
ครับ
surveyor เขาตรวจสอบถูกไหมเจ้าของโกดังก็เอาเข้าคลังนะเป็นไปได้ยังไงนะครับว่าไอ้ของไม่ดีไปอยู่ตรงนี้และไอ้นั่นไปไว้เป็นรัศมีรอบนอกเนี่ย มีใครเขาจะไปใช้ความพยายามในการขนาดนั้น แล้วก็บาร์โค้ดที่ติดข้างกระสอบมันหนีไปไหนล่ะครับท่านผู้ชม
อืม
บาร์โค้ดมันบอกเลยว่ามาจากที่ไหน ถ้าเกิดเป็นข้าวไม่ดีไม่ตรงกับปีการผลิตเขาหยดน้ำยาเขารู้อายุของข้าวเนี่ย ติดคุกหัวโตนะ
ครับ
เออไม่ใช่พูดพล่อยๆนะ มีการสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับนี่ก็เป็นในหนึ่งในคำถามที่หมอลงถามท่านนายกเนี่ยแต่ไอ้คำถามที่มันล่อแหลมเพราะว่าไอ้ จี ทู จี เนี่ยมันอยู่ในศาลนี่จะตัดสินกันว่ายี่สิบห้าอะไรเนี่ยนะฮะยี่สิบห้าเดือนเดือนนี้นะครับผมไม่อยากจะไปก้าวล่วงเราจะพูดเท่าที่ไม่เป็นคดีดีกว่า
ครับ อืม
เอาเป็นว่าที่คุณพูดไว้หมอวรงค์ที่คุณพูดไว้ในใน เฟซบุ๊ก ของคุณนะที่บอกว่า รัฐบาลนี่ทำไมปล่อยให้เอาไอ้ข้าวเขมรเนี่ยมาสวมเป็นข้าวไทยผมบอกเลยนะฮะนั่นคือคุณพูดแต่มันไม่มีมูล ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ฮะเพราะว่าสำนวนปปชที่ฟ้องท่านนายกนี่ไม่มีฮะไอ้เรื่องข้าวเขมรมาสวมข้าวไทยไม่มี
ครับ
ถ้ามันมีจริงที่คุณอภิปรายเนี่ยในสภาเนี่ยเขาต้องเอาเข้าไปในนั้นด้วยแต่ทำไมล่ะปปชเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ว่ามาจงรักกับพรรคผมนะครับเขาก็สังคมก็รู้ว่าปปชกับพรรคเพื่อไทยเป็นไงกัน
ครับ อืม
ขมิ้นกับปูนนะไปก็ไม่ได้แล้วก็ไม่เห็นเขาเอาไอ้ที่คุณมากล่าวหาไอ้คำถามสิบข้อของคุณเนี่ยเอาเข้ามาเล่นงานท่านนายกไม่มี
ครับ
แล้วก็ท่านดรเฉลิมอยู่บำรุงนะครับในขณะนั้นเป็นผู้ปราบปรามก็ไม่มีคดีนี้
อืม
ไอ้ว่าไอ้เขมรมาสวมข้าวไทยก็ไม่มี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้การที่คุณพูดอภิปรายครั้งนั้นเนี่ย ผมเลยเห็นแล้วว่ามันเป็นการใส่ร้าย คุณพูดอย่างเดียวเพื่อจะดิสเครดิตเขาว่าไอ้จำนำข้าวมันมีการทุจริตงู้นอย่างนี้แต่สิ่งที่คุณพูดว่าเอาข้าวจากเขมรมาสวมข้าวไทยเนี่ยมันไม่มีจริงเพราะเมล็ดมันก็ต่างกัน
ครับ อืม
ของเขานี่ก็เป็นเม็ดสั้นๆนะเป็นข้าวข้าวไอ้ไข่ข้าวอะไรอะข้าวเม็ดสั้นๆป้อมๆของเรานี่เรียวยาวมันไปกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับใครเขาจะไปเอาหลักฐานทนโทษอย่างนั้นเอาเข้าทางหลวงแล้วก็มาตรการต่างๆทั้งมีการทำสัญญากับ
ครับ
surveyor ทำสัญญากับเจ้าของโรงสีทำสัญญากับเจ้าของโกดัง
ครับ
มันมัดกูมันมันยันกันไปทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมั่นคงมันไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้คำถามสิบข้อผมหยิบมาบางข้อเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้ตาสว่างนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเริ่มลักษณะจะท้าทายคนนู้นคนนี้ท่านนายกเขาไม่ไปทะเลาะกับคุณหรอกครับเพราะคุณเขาไม่ได้ให้ราคาค่างวดนะครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าสิ่งที่หมอวรงค์ได้ตั้งคำถามสิบข้อเนี่ย มันไม่มีในสำนวนปปชนะครับเฉพาะไอ้เรื่องที่ว่าไอ้ข้าวเขมรสวมเนี่ยแล้วก็ที่อ้างว่าอะไรนะว่าไอ้ข้อหนึ่งเลยเขาบอกว่าทำไมปล่อยให้โรงสีมาโกงชาวนา
ครับ อืม
ว่าวัดความชื้นสิ่งเจือปนอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับโรงสีเนี่ยนะฮะกำลังผลิต ทั่วประเทศเนี่ยมีถึงหนึ่งปีนะสามารถแปรสภาพข้าวจากข้าวเปลือกเป็นข้าวสารนี่ได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านตัน
อืม
นี่โดยนักวิชาการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเขาคิดมาแล้วว่าโรงสีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ผลิตแปรสภาพข้าวนะหนึ่งปีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านตันในขณะที่เราผลิตข้าวในปีหนึ่งสามสิบล้านตัน
ครับ อืม
นะ เท่าไหร่ฮะท่านผู้ชมเกือบห้าเท่าตัว นะดังนั้นเนี่ยมันแย่งข้าวก็จะตายห่ามันจะมานั่งเอาเปรียบชาวนาเขาจะมาขึ้นมาขายข้าวให้คุณเน่ะเขาก็ไปที่อื่นดังนั้นสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่มันไม่ได้สอดคล้องข้อเท็จจริงนะครับไอการที่ว่าโรงสีจะไปเอาเปรียบชาวนาจะไปโกงกิโลไปโกงไอความชื้นเนี่ยมันมีโรงเดียวเหรอผมถาม
ครับ
โรงนี้ไม่ดีเขาก็ไปอีกโรงหนึ่ง
อืม
มันไม่ใช่ว่าคุณพูดเหมือนกับว่าในประเทศไทยมีโรงสีโรงเดียวจะต้องไปเข้าคิวกันเอาข้าวไปให้โรงสีมันไม่ใช่นะครับวันนี้นี่ผมจึงจะต้องมาพูดในรายการเวทีทรรศน์เนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับฟังหูแล้วไว้หู
ครับ อืม
จะต้องรู้มาชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าไอ้คนที่มาพูดกันแนะกันแหนท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีจิตใจที่เป็นธรรมนะเขาก็มีอคติอยู่แล้วคือจะพูดให้คนนี่เกลียดชังเพราะว่าคดีเนี่ยมันงวดเข้ามางวดเข้ามาจะตัดสินยี่สิบห้าก็พยายามจะหาสิ่งต่างๆนานาให้คนนี่มาเกลียดชังท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ของเรานะครับวันนี้ผมยังจำเป็นต้องมาพูดในรายการนะฮะว่ามันมีหลายๆข้อนะครับที่เขาได้พูดขึ้นมาไอ้ส่วนที่อาจจะเป็นเรื่องของใกล้ความจริงนะครับก็คือเรื่องของไอ้การที่ดำเนินคดีนะฮะแล้วก็ไปสู่คดีที่ท่านยิ่งลักษณ์ได้ได้แถลงครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
ครับ ครับ อืม
นะครับสิ่งที่เห็นแล้วว่าเป็นจริงตรงนั้นก็คือว่าการที่ท่านนายกของเราเนี่ยได้พูดต่อศาลเนี่ยนะครับว่าท่านได้ทำเห็นเป็นคนธรรมดาแล้วก็ได้เห็นความทุกข์ยากของชาวไร่ชาวนาท่านจึงมาช่วยชาวนา
ครับ
มาทำโครงการจำนำข้าวนะครับนั่นสะท้อนอะไรครับท่านผู้ชมนั่นเป็นเรื่องจริงที่ที่เกิดขึ้นนะครับว่าชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะครับเขาลำบากวิถีชีวิตเขาเนี่ยแต่ไอ้คนที่ส่งออกปลายทางเนี่ยมันร่ำรวยมันรวยเอารวยเอาเพราะอะไรครับท่านผู้ชมเพราะว่า ระบบตลาดมันไม่สมบูรณ์
อืม
ดังนั้นนี่ถ้าเราไม่มีไอ้เรื่องทางเลือกให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาผู้ด้อยโอกาสเนี่ยมันก็สวาปามกับไอ้นายทุนผู้ส่งออกวันนี้กรอบยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเดี๋ยวผมไปอ่านเจออยู่ข้อหนึ่งนะ รัฐเนี่ยจะต้อง เอ่อต่อต้านนะครับการผูกขาดทุกรูปแบบอะไรต่างๆพูดสวยหรูนะครับแต่ไอ้คำที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้กรอบยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีแต่มันเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พูดอยู่ก่อนไอ้กรอบของคุณอีกเลยเออพลเอกประยุทธ์มาทีหลังผมอีกนะผมนี่ทำก่อนคุณอีกไอ้เรื่องลดความเหลื่อมล้ำเขาถึงมีโครงการรับจำนำข้าวเขาถึงต้องทำให้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยได้มี
ครับ
โอกาสเป็นทางเลือกนะฮะที่จะเลือกเอาไปขายในตลาดท้องตลาดหรือจะเข้าโครงการของรัฐบาล
อืม
นะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่เราได้ทำขึ้นมา ไอ้สิ่งที่ผมบอกว่าไอ้ปลายทางเนี่ยนะฮะมันมันได้ประโยชน์เขาก็รู้อยู่แล้วว่าชาวไร่ชาวนาเนี่ยทำนากันเนี่ยมีตัวเลขที่มั่นคงถาวรแต่ผู้ส่งออกของเราเนี่ยไปขายข้าวนะครับผมจะยกให้นะว่ายกตัวอย่างให้ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยไป จี ทู จี กับประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ ข้าวเป็นกระสอบดีกว่าเราจะได้เข้าใจง่ายกระสอบหนึ่งประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาท หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะ แต่เชื่อไหมครับว่ารัฐบาลก็เอาไอ้ จี ทู จี ตรงนี้มอบให้กับเอกชนเขาไปดำเนินการ จัดการนะเอกชนก็ไปจัดการมาซื้อจากโรงสีเท่าไหร่ ซื้อกระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่า
ครับ
นะแล้วก็รับออเดอร์จากรัฐบาลมาเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าและไอ้ส่วนต่างตรงนี้ใครได้ไปก็แน่นอนก็ผู้ส่งออก
อืม
กระทั่งรัฐบาลที่อ้างว่าจะมาลดความเหลื่อมล้ำนะจะไปลดการผูกขาดก็เห็นไหมฮะว่า จี ทู จี ฟิลิปปินส์เนี่ยนะไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเนี่ยแล้วก็ไอ้ผู้ส่งออกมาซื้อจงสี หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับ
กว่านะ ผมไม่ได้เป็นกระบอกเสียงให้โรงสีแต่บอกว่าไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยถ้าเราเอาไอ้ จี ทู จี ตรงเนี้ยมาแบ่งให้โรงสีส่ง โรงสีถ้าเขาได้ราคาไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเขาจะได้ซื้อข้าวจากชาวนาได้แพงขึ้น
อืม
ไม่ต้องมี คนที่มาได้ประโยชน์ตรงนี้
ครับ
นะครับทำไมไม่ทำ ใช่ไหม แล้วมาบัดนี้เนี่ยนะครับที่ ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเอกชนเขาก็มีช่องพอคุณไป จี ทู จี อย่างนั้นเขาก็รู้นะว่าเอ้ยเขามาให้เอกชนดำเนินการดังนั้นเขาก็ซื้อตรงกัน
ครับ
นะวันนี้ทั้งไม่ว่าจะประเทศจีนนะฮะประเทศฟิลิปปินส์วันนี้เอกชนนะครับเขาก็ได้ไปติดต่อโดยตรง อย่างนครหลวงนะเขาก็ได้หลายประเทศนะครับที่เขาดำเนินการ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ท่านบริหารในช่วงรัฐประหารมาเนี่ยตั้งแต่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านี่หกศูนย์แล้วก็ไปหกหนึ่งว่าจะมีเลือกตั้งที่คุณพูดเลยนะ ผมยังไม่เห็นสักอย่างที่ว่าไอ้กรอบที่ว่าคุณจะลดความเหลื่อมล้ำ กรอบยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีไอ้คนเขียนเองเนี่ยคุณยังไม่ได้ทำให้ผมเห็นเลย
ครับ อืม ๆ
แล้วประชาชนก็จะไปเชื่ออะไรกับคุณ
อา
นะทุกวันนี้คุณก็ยังไม่ดำเนินการนะมีหนำซ้ำนะครับว่าไอ้คนที่เขาได้ร่ำรวยนะจากธุรกิจที่ มันมันรวยซ้ำซากนะมันก็ยังอยู่อย่างเก่ามันก็ยังรวยอย่างเก่า
ครับ
ไอ้ผู้ส่งออกนะเขาก็ยังสบายปามอย่างสบายสบายในเมื่อระบบตลาดไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม
อืม
ชาวนาเนี่ยก็ไม่มีที่พึ่งชาวนาก็ขาดที่พึ่งไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ครับ
นะ วันนี้ทางรัฐบาลนะครับคุณยังจะมาออกนโยบายห้ามนู่นห้ามนี่นะครับใครที่ชนะเลือกตั้งมาคราวหน้าเนี่ยผมก็ยังมองไม่ออกนะว่าเขาจะทำนโยบายเพื่อจะมาช่วยเหลือ ความยากจนของพี่น้องเกษตรกรทุกๆอาชีพไม่ว่ายางพาราหรือข้าวหรือตัวอื่นๆมันสำปะหลังต่างๆนี่นะครับผมมีเรื่องที่จะพูดอีกเยอะนะครับแต่เนื่องจากเวลาของเรานี่มันมันน้อยมากเราก็จะพูดตามกรอบกว้างๆนะครับทั้งไอ้เรื่อง
ครับ
ไอ้ประมูลข้าวเสื่อมนะฮะที่ไป แล้วก็ มันจะผลกระทบมาทุกอย่างในเมื่อเขาซื้อข้าวได้ราคาถูกอย่างนี้
ครับ
นะฮะแทนที่เขาจะไปซื้อไอ้ข้าวโพดซื้อมันสำปะหลังมาผสมเป็นอาหารสัตว์เขาก็ไม่เอาเขาก็ไปซื้อไอ้ข้าว ของรัฐถูกๆว่าไอ้ข้าวเสื่อมมันเสื่อมจริงหรือเสื่อมเสื่อมไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่เกิดความเสียหายนะครับนี่เป็นที่มาที่มาที่ผมเห็นแล้วว่า
อืม
นโยบายนะครับและการปฏิบัติของท่านที่ทำในรูปแบบของท่านเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมายึดอำนาจเนี่ยผมยังไม่เห็น ที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่ชาวนายิ่งภาวะตอนนี้เกวียนหนึ่งเหลือ หกพัน บาทฟังเอาไว้เกวียนหนึ่งเขาเหมากันท้องนาเหลือ
ครับ
หกพัน ชาวนาเลือดตาแทบกระเด็นนะครับท่านมีวิธีทางจะช่วยเขาตรงไหน
อืม
นะน้ำท่วมที่สกลนครนะท่านจะทำอย่างไรท่านจะไปแก้ปัญหาจะเยียวยาความสูญเสียเป็นหมื่นล้านอย่างไรนะครับช่วยกันคิดนะครับอย่าเอาแต่มุ่งจะทำร้ายนะครับทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยนะท่านต้องเห็นว่าประชาชนตาดำๆเนี่ยผู้เสียภาษีเนี่ยวันนี้เขาเดือดร้อนท่านจะแก้ยังไงราคาผลผลิตต่างๆนะครับต้องหาวิธีทางให้รูปธรรมให้ผมดูหน่อย
อืม ครับท่านอันนี้ก็เป็น ความเห็นนะของอดีตสสที่เกาะติดเรื่องนี้นะเรื่องคดีความก็ก็เป็นเรื่องของศาลไปครับท่านครับ
ว่ากันไป
อ่าส่วนเรื่องการระบายข้าวก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะโดยเฉพาะ ข้อเสนอบอกให้มีการตรวจสอบเนี่ยนะครับ <laughs> วันนี้เวลาหมดจริงๆครับท่านแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าคงมีโอกาสได้พูดกันเพิ่มเติมนะครับวันนี้เวทีทรรศน์ก็หมดเวลาแล้วครับวันนี้ขอบพระคุณครับอดีตสสไพโรจน์อิสระเสรีพงษ์นะฮะที่มาร่วมแสดงความเห็นนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความเห็นของอดีตสสที่เกาะติดเรื่องนี้นะครับคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการตรวจสอบเรื่องของการระบายข้าวอย่างไรหลังจากมีหลายฝ่ายออกมาเรียกร้องนะครับวันนี้เวทีทรรศน์หมดเวลาแล้วครับผมพร้อมกับอดีตสสไพโรจน์อิสระเสรีพงษ์ต้องลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ